ตั้งใจอยู่ในความสงบสักระยะหนึ่ง ตั้งจิตใจไว้กับร่างกาย ตั้งสติ ตั้งความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกายของเรา วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา แล้วญาติโยมก็ได้มาทำบุญสุนทาน นับว่าเป็นมงคลชีวิตของเรา เราก็ได้สร้างมงคลชีวิตเข้าสู่จิตใจของเรา เราจะต้องรู้จัก ปลูกฝังจิตวิญญาณของเรา ให้มั่นคง อยู่ในทานศีลภาวนาให้ได้ เรียกว่าปลูกฝังจิตวิญญาณของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีตลอดชั่วชีวิตนี้แหละ นี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าฝ่ายตาเถนยายชียายมาอยู่อยู่ที่วัดวาอารามนั้นน่ะ ไม่มีคำว่าออกพรรษา นั่นหมายถึงว่า จะต้องปลูกฝังจิตวิญญาณของตน ให้ตั้งมั่น อยู่ใน ในการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป เรียกว่าไม่เตลิด ออกพรรษาก็ไม่เตลิด ก็เหมือนอยู่ในพรรษาเสมอ นั่นเรียกว่าไม่ประมาท ฝ่ายตาเถนยายชียายมานั้นต้องเป็นเช่นนั้นจึงจะเรียกว่าไม่ประมาท แล้วก็มีอยู่ มีอยู่สองจำพวก อีกจำพวกหนึ่งก็ เล็งว่าออกพรรษา ทีนี้ก็ ออกพรรษาแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าใจแตก จิตใจไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม พอเห็นว่าออกพรรษาแล้วก็ออกไปเลยไม่ต้องปฏิบัติธรรมมันแล้ว อันนั้นเรียกว่าใจแตก แต่ถ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบุญญาธิการแล้ว ไม่มีคำว่าออกพรรษา การปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์ตาเถนยายชียายมา ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายนั้น ญาติโยมก็ตามที่ทำความดีเนี่ย ไม่มีเข้าพรรษาไม่มีออกพรรษาทั้งนั้น ทำบุญสุนทานก็ ก็เป็นผู้ที่สม่ำเสมอ เป็นผู้ที่สม่ำเสมอตลอดไปได้ไม่มีเข้าพรรษาออกพรรษาทั้งนั้น ฉันจะตั้งมั่นอยู่ในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตลอดไปเลย จนกว่าลมหายใจจะหมดไป ต้องให้มันได้อย่างนั้นไงโยม เรียกว่าไม่ประมาททั้งสามวัย วัยเยาว์วัยหนุ่มวัยสาวก็ไม่ประมาท วัยกลางคนก็ไม่ประมาท วัยแก่ชราจะเข้าโรงหงำเหงือกจะเข้าโรงแล้วเนี่ยก็ไม่ประมาทยิ่งไม่ประมาทใหญ่เลย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ การที่จะไม่ประมาททั้งสามวัยหายาก ส่วนใหญ่พวกเราก็ควาจะคิดได้ก็วัยกลางคน หรือไม่ก็วัยแก่ชรา หรือไม่ก็วัยแก่ชราจะเข้าโรงแล้ว เราถึงเพิ่งคิดได้ คนที่จะคิดได้แล้วไม่ประมาททั้งสามวัยหายากที่สุด ส่วนใหญ่จะยกให้ครูบาอาจารย์ที่มีบุญญาธิการก็เพราะว่า ท่านบวชตั้งแต่หนุ่มแต่น้อยเลย จนตายคาผ้าเหลือง ท่านมั่นคงในการปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตได้ ครูบาอาจารย์เช่นนั้นท่านก็ ท่านก็เป็นแบบอย่างให้เราได้นะ มันแน่นอนละ เราก็จะไปผสมปนเปไม่ได้มันมีทั้งดีและไม่ดีก็ธรรมดาแหละคนเราจะให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ย่อมไม่ได้อยู่แล้ว เอ่อครูบาอาจารย์ฝ่ายพระสงฆ์ก็มีฝ่ายดีและฝ่ายฝ่ายที่ทำตัวเหลวแหลกเหลวไหลมันก็มีทั้งนั้นแหละ ว่าแต่ว่าเราก็เป็นผู้ที่มีปัญญาไงญาติโยมก็เหมือนกันเลยมีทั้งดีไม่ดีแล้ว คนเราอ่ะเมื่อทำความดีไปแล้วเนี่ยนะ มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นแหละ จะให้สมบูรณ์ไปหมดทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ฉะนั้น เราจะต้องปลูกฝังจิตวิญญาณ เราจะต้องมีปัญญาสอนใจเราไง เราจะคอยแต่ฟังเทศฟังธรรม ให้ท่านสอนเราอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ แม้ครูบาอาจารย์ที่ท่าน จะมั่นคงในในเส้นทางธรรมได้นั้นท่านก็ต้องปลูกฝังจิตวิญญาณของท่านเหมือนกันท่านก็ต้องมีปัญญาความนึกความคิดสอนใจท่านเหมือนกันไม่ให้ประมาทมัวเมาในชีวิตสังขารนั้นเพราะชีวิตสังขารนั้นจะต้องแก่ชราคล่ำคล้า จะต้องเจ็บปวดทรมานแล้วก็จะต้องตายในที่สุดจะต้องหมดลมหายใจไป ฉะไหนเลยจะต้องใช้ชีวิตร่างกายเนี่ย ไปประกอบสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำผิดศีลธรรมไปทำไมล่ะมันไม่จำเป็น ฉะนั้นผู้มีปัญญาเนี่ยนะ ก็ใช้ร่างกายนั่นแหละ ประกอบคุณงามความดีทั้งหลาย ประกอบในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมของเรา ญาติโยมก็มาทำบุญสุนทาน เช่นวันนี้วันออกพรรษา เราก็เอาวันออกพรรษานี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของการทำบุญ เอาวันสำคัญทางศาสนานี่แหละวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา วันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชา เราก็เอาวันเหล่านี้แหละ เป็นเครื่องเตือนใจในการทำคุณงามความดีของเราหรือจะเอาวันแม่แห่งชาติวันพ่อแห่งชาติได้หมดเลย เราเอาวันสำคัญ ของประเทศเราก็ได้ของวัดวาอารามทางศาสนาก็ได้ เราเอาเป็นสัญลักษณ์เครื่องเตือนใจเรา ในการที่เราจะได้รู้จักเข้ามา เข้ามาประกอบคุณงามความดีในวัดวาอารามเช่นวันนี้ เราก็ได้ มาสร้างมงคลชีวิต ก็เรียกว่ามาให้ทานบารมีนั่นเอง มาทำบุญสุนทาน เป็นสิ่งที่เราควรทำ ฉะนั้นนะ นี่คือดีงามที่สุดเลยแล้ว การเวลาที่ผ่านมาเมื่อช่วงเดือนเมษายนนั้นก็ได้มีผ้าป่ากองใหญ่ในการสร้างเมรุเราก็ได้ช่วยกันทุกๆคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามแล้วตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็ได้ดำเนินการสร้างสำเร็จหมดแล้วทุกอย่างเรียกว่าสำเร็จบริบูรณ์เลย สร้างใช้เวลาในการสร้างคือห้าเดือนเสร็จก็คืองบประมาณก็คือเต็มที่เลยก็คือเก้า เก้าแสนห้าหมื่นบาทนั่นแหละทั้งหมดเลยที่จ่ายเบ็ดเสร็จทั้งหมด ก็เงินที่เหลือพระอาจารย์ก็ได้ญาติธรรมนี่แหละได้ญาติธรรมที่เคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี่แหละช่วย ช่วยได้มากเลยญาติโยมก็ถือว่าช่วยกันได้มาก เพราะว่าบุญบุญครั้งใหญ่ตอนนั้นก็ที่แจ้งไปแล้วว่ารวมทั้งหมดก็ได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทแล้วก็ของเก่าที่ ที่ลูกชายสุดที่รักของแม่ใหญ่เรือนของพ่อใหญ่บานนั่นน่ะช่วยมา สองแสน ก็เลยรวมแล้วมีอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วน ที่เหลือก็คือพระอาจารย์บอกบุญญาติโยมญาติธรรมที่ ที่เคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยที่รู้จักญาติโยมเก่าแก่ก็ช่วยมาหมดเลย ก็คือสำเร็จเลย ไม่มีการติดหนี้ไม่มีการค้าง ค้างค่าเงินอะไรทั้งหมดถือว่าเป็นการ สร้างสำเร็จด้วยความงดงามอย่างยิ่ง นี่แหละนะ สร้างไว้ก็เพื่อประโยชน์ชุมชนชาวบ้านหนามแท่ง เป็นหลักนั่นแหละหรือบ้านอื่นมาเผามันก็ได้หมดแหละเพราะว่ามันก็อยู่ได้นานอายุมันก็ สามสิบสี่สิบ ปีนั่นแหละ ขั้นต่ำเป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นนี่ก็ ก็บุญบุญคือการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ พระอาจารย์ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นั่นแหละก็ ก็เลยคิดว่าเออ ในเมื่อ ลูกชายสุดที่รัก ไอยา คุณยาลูก พ่อใหญ่บาลูกแม่ใหญ่เรือนน่ะ เขาได้เป็นตัวตั้งตัวตีอยู่แล้วสองแสนใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็ต้องมามาหาบอกบุญ ก็เรียกว่าบุญพระป่ากองใหญ่นั่นแหละ แล้วก็มาบอกบุญญาติโยมที่รู้จักกันเพิ่มเติมก็เลยสร้างจนเสร็จ อันนี้ก็พูดให้ฟังว่าเสร็จแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นนะวันนี้วันออกพรรษานะ ทานศีลภาวนาเนี่ย คนไหนทำครบถ้วนได้ก็ก็ทำทำให้ครบถ้วน คนไหนครบถ้วนไม่ได้ก็อย่างน้อยเราก็มีทาน รู้จักทานบารมีรู้จักศีลบารมีของเรา เราจำเป็นที่จะต้องรู้จักปลูกฝังจิตวิญญาณของเรานะญาติโยมนะสำคัญมากๆเลยนะ สำคัญมากๆเลย เรานั่นแหละต้องสั่งสอนจิตใจของเรา สอนจิตใจของเราแล้ว เราก็จะมั่นคง ในเส้นทางแห่งความดีทั้งหลายได้ อย่างพระเณรเถรชีที่อยู่วัดวารามนั้นน่ะ ท่านก็ต้องมีปัญญาสอนใจท่านให้ตั้งมั่นอยู่ในการบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยไม่มีความหมายเลย เรียกว่าปฏิบัติธรรมเป็นปกติเลย ไม่มีเข้าพรรษาออกพรรษาทั้งนั้นแหละการปฏิบัติธรรม ถ้ายังมาคำนึงถึงอยู่ว่าเออเข้าพรรษาถึงจะปฏิบัติธรรม เรียกว่าเป็นคนที่ยังด้อยด้อยการฝึกฝน ยังเป็นคนที่ด้อย การพัฒนาอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะทานศีลภาวนานี่แหละ ญาติโยมเราก็ตั้งตั้งตั้งมั่นต่อไป เราก็ต้องนึกถึง ตอนเย็นก็ กิจกรรมที่วัดก็มีเหมือนกันนั่นแหละ ว่าแต่ว่าเราจะได้แค่ไหนแต่อย่างน้อยตอนเช้าเนี่ยแหละเราได้นะตอนเช้าเนี่ยเราได้แล้วล่ะ ตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ยะถาวาริวาหาปูราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินนางเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณีโชติลาโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสาพมังคลังละขันตุสาปเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังละขันตุสาปเดวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังละขันตุสาปเดวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต